เรียน เจ้ากรมแพทย์ทหารบก โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ขอนำเสนอภาพรวมโรงพยาบาลเพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ภารกิจการจัดและขีดความสามารถ เป็นโรงพยาบาลกองทัพบกขนาด หกสิบ เตียง ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา เก้าสิบ กิโลเมตร วิสัยทัศน์ เป็นโรงพยาบาลกองทัพบกที่ได้รับความเชื่อมั่นของทหารและประชาชน มีพันธกิจคืออนุรักษ์กำลังรบและให้บริการทางการแพทย์ โดยการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ดูแลรักษา ฟื้นฟู แก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชน ตลอดจนตอบสนองนโยบายกรมแพทย์ทหารบกและกองทัพบก สมรรถนะหลักขององค์กรแบ่งเป็นสองข้อ คือ เวชศาสตร์ทหาร และการบริการชั้นเลิศ ด้านเวชศาสตร์ทหาร แบ่งเป็นการดูแลกำลังพลยามปกติทั้งในที่ตั้งและแนวชายแดน มีทีม เอ็มเมิร์ส ในการตอบโต้ภัยพิบัติ และให้การรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูสภาพแก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ ยามสงคราม เป็นโรงพยาบาลส่วนหลังและชุดส่งกลับทั้งทางบกและอากาศ สอง ด้านการบริการชั้นเลิศในรูปแบบ สาม พี Supreme Service ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรดังภาพฉาย โครงสร้างองค์กรประกอบด้วย ยี่สิบสี่ แผนกและ สิบสอง ทีมนำสำคัญ ดังภาพฉาย แผนยุทธศาสตร์ปี สองห้าหกห้า มี ห้า ด้าน ดังภาพฉาย กำหนดเข็มมุ่ง สาม จุดเน้นในการพัฒนาประจำปี สองห้าหกห้า รายละเอียดดังภาพฉาย ถ่ายทอดแผนยุทธศาสตร์และนโยบายคุณภาพสู่ผู้ปฏิบัติ สถานภาพกำลังพล อัตรากำลังบุคลากร แบ่งเป็นแพทย์ หก นาย มีศัลยแพทย์ออร์โธปิดิก หนึ่ง นาย อายุรแพทย์ หนึ่ง นาย และแพทย์เพิ่มพูนทักษะ สี่ นาย ทันตแพทย์ เภสัชกร เทคนิคการแพทย์ หนึ่ง นาย พยาบาล สิบเจ็ด นาย และอื่นๆ หนึ่งร้อยสิบสี่ นาย รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นาย ดังภาพฉาย ผลการปฏิบัติงาน แบ่งกลุ่มผู้ใช้บริการเป็น สอง กลุ่ม คือ กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป สถิติผู้รับบริการ ครึ่งปี หกห้า ยอดผู้ป่วยนอก หกหมื่น รายเศษ และผู้ป่วยใน สองร้อย รายเศษ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ยอดผู้รับบริการตรวจสุขภาพ แพทย์แผนไทย และกายภาพบำบัด ดังภาพฉาย ด้านการเงินและงบประมาณ รายได้ ค่าใช้จ่าย และกำไรสุทธิ สี่ ปีย้อนหลัง ยอดครึ่งปี หกห้า มีรายได้รวมทั้งสิ้น หกสิบแปด ล้านบาทเศษ กำไรสุทธิ แปด ล้านบาทเศษ ผลคะแนนจากการประเมินของสตนทบ สาม ปีย้อนหลัง ปี สองห้าหกสี่ ได้ สามจุดแปด การปฏิบัติในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ออกให้บริการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ แก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป เปิดบริการ เอ อาร์ ไอ คลินิก ยอดสะสม เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ราย เปิด cohort ward ณ ตึกผู้ป่วยใน ยอดสะสม หกสิบเก้า ราย ดังภาพฉาย จัดตั้งศูนย์ดูแลโควิดชุมชน ณ หมวดพลเสนารักษ์ โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน รองรับผู้ป่วยชายจำนวน หกสิบ เตียง ดังภาพฉาย ให้การรักษาแบบ Home Isolation ยอดสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย รักษาแบบเจอจ่ายจบ ยอดสะสม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย จัดโซนฟอกเลือดสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป ยอดครึ่งปี หกห้า รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส สนับสนุนส่วนราชการและภาคเอกชน เช่น จัดชุดคัดกรองสนับสนุนภารกิจนอกหน่วย ออกฉีดวัคซีนโควิด และจัดรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดสุรินทร์ การปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา และออกรับบริจาคโลหิต ออกหน่วยแพทย์พบปะประชาชน ด้านบรรเทาสาธารณภัย จัดชุดแพทย์เดินเท้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ จัดทีม เอ็มเมิร์ด และแผนการปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมในการตอบโต้ภัยพิบัติที่สามารถออกปฏิบัติหน้าที่ได้ภายในเวลา สี่ถึงหก ชั่วโมง หลังได้รับคำสั่ง การดูแลกำลังพลและครอบครัว จัดโครงการ Smart Soldier Smart Community ดูแลกำลังพลณที่ตั้งปกติให้มีสุขภาพแข็งแรง เยี่ยมบ้านโดยสหสาขาวิชาชีพ ดังภาพฉาย ตรวจเยี่ยมหน่วยเสนารักษ์ของกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม การสนับสนุนภารกิจป้องกันชายแดน ยามปกติ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาดูแลเขตสุขาภิบาล และให้ความรู้ด้านสุขภาพ ตรวจสุขภาพจิตก่อนระหว่างหลังปฏิบัติราชการสนาม ดังภาพฉาย ตรวจสุขภาพประจำปีเชิงรุก ณ ที่ตั้งของหน่วยทหาร ยามสงครามเหตุการณ์ไม่สงบตามแนวชายแดน เป็นโรงพยาบาลส่วนหลังและชุดส่งกลับทางบกทางอากาศ การสนับสนุนภารกิจการฝึกทหารใหม่ในพื้นที่ คัดกรองตามมาตรการโควิด สิบเก้า และ ดี เอ็ม เอช ที ที ดำเนินการตรวจร่างกายแรกรับ ฉีดวัคซีน และให้ความรู้ด้านสุขภาพ การดูแลเพื่อป้องกันการเกิด ฮีทสโตรก ให้การตรวจรักษาผ่านระบบ telemedicine และมีการประเมินสุขภาพจิตทหารใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การฝึกเฉพาะที่ แปด สัปดาห์ ให้บริการทางการแพทย์ในเรือนจำของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า การพัฒนาหน่วย โครงการสำคัญต่างๆ พัฒนาระบบการให้บริการผู้ป่วยนอกให้สะดวกรวดเร็วด้วยระบบ Smart Q โครงการพัฒนาระบบการตรวจสุขภาพเพื่อเพิ่มรายได้ พัฒนาการจัดบริการแพทย์ทางเลือก โครงการพัฒนาด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม ปี สองห้าหกสี่ ถึง สองห้าหก ห้า ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายนอกอาคารให้สะอาดสวยงาม น่ามาใช้บริการ โครงการจากงบพัฒนาและงบรายรับสถานพยาบาลที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ปรับปรุงแผนกตึกผู้ป่วยใน สอง ปรับปรุงแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน สาม ปรับปรุงภูมิทัศน์ ถมดิน วางท่อระบายน้ำ และลานพื้นแข็ง สี่ ก่อสร้างอาคารเก็บขยะทั่วไปและขยะติดเชื้อ ห้า ก่อสร้างเรือนแถวนายทหารชั้นประทวน ขนาด สิบ ครอบครัว หก ปรับปรุงสำนักงานให้เป็นที่ทำงานน่าอยู่ น่าอาศัย โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการความรู้ในองค์กร เค เอ็ม เพื่อให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โครงการพัฒนานวัตกรรม อาร์ ทู อาร์ งานวิจัย การดูแลกำลังพลและครอบครัวภายในหน่วย จัดสวัสดิการต่างๆให้แก่กำลังพล กิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพ เค ดับเบิลยู ที Happy Shape ปรับภูมิทัศน์บ้านพักและหมวดพลเสนารักษ์ จัดทำเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่หลังบ้านพักและหมวดพลเสนารักษ์ นวัตกรรม รางวัล และความภาคภูมิใจของหน่วย ผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐาน เอช เอ Reaccreditation ครั้งที่สอง ได้รับรางวัลหน่วยพัฒนาการดีเด่นจากกรมแพทย์ทหารบก ผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดบริการอาชีวอนามัยระดับดีมากจากกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้แทนโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงกลาโหม ร่วมอภิปราย หัวข้อ จัดบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมอย่างไร ให้ได้มาตรฐาน คนสำราญ งานสำเร็จ ได้รับรางวัล หน่วยที่มีผลการตรวจสอบภายในอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม สอง ปีงบประมาณต่อเนื่อง จากกองทัพบก รางวัลนายทหารการเงินดีเด่น จากกรมการเงินกองทัพบก แผนพัฒนา หนึ่งถึงสาม ปี ผ่านการรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ไอ เอส โอ ผ่านมาตรฐานอาชีวอนามัยระดับดีเด่น ผ่านมาตรฐานระบบบริการสุขภาพในระดับคุณภาพ ผ่านการรับรอง เอช เอ Reaccreditation ครั้งที่สาม ปัญหาข้อขัดข้อง หนึ่ง ขาดแคลนบุคลากร แพทย์เฉพาะทาง นายทหารปฏิบัติการรังสี นายสิบพยาบาล ขาดการบรรจุตามอัตรา เภสัชกรไม่มีอัตราให้บรรจุเพิ่ม สอง เรือนแถวนายทหารชั้นสัญญาบัตร มีหนึ่งอาคาร สิบสอง ครอบครัว มีนายทหารเสนอความต้องการบ้านพัก แต่ยังไม่ได้รับการจัดสรรหลายราย โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ขอจบการบรรยายสรุปภาพรวมโรงพยาบาล เพื่อกรุณาทราบ ขอบคุณค่ะ